กิจกรรมสร้างสรรค์กับการปั้นดินน้ำมัน ห้องเรียนปฐมวัย บายครูป้อม สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าครูป้อมแจกดินน้ำมันไปให้เด็กๆคนละหนึ่งก้อนใช่ไหมคะ ใช่นะคะ ดังนั้นวันนี้กิจกรรม กิจกรรมเนี้ยเขาเรียกว่ากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ครูป้อมให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันที่ครูป้อมแจกไป หยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาเลยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันนะคะ อ่าเด็กๆขาเด็กๆแกะดินน้ำมัน แกะออกได้เลยนะคะ วิธีวิธีปั้น เด็กๆจะต้องเอาดินน้ำมันเนี้ยมานวดก่อนค่ะ เอามานวดก่อนนวดยังไง นวดในการบีบ บีบ บีบ ขยำ ขยำ การที่นักเรียนบีบแล้วขยำเนี่ย จะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงนะคะ บีบ บีบ นวด นวด ทำไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆค่ะ ดินน้ำมันจะรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ แต่ถ้ามันยังเป็นผงๆที่หลุดออกมาแบบนี้ แปลว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ เด็กๆจะต้องนวดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นวดดินน้ำมันไป ใช้มือของเราทั้งสองข้างเนี่ยแหละค่ะ นวด นวด แล้วก็บีบ บีบ นะคะ หมุน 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 หมุนได้ค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ดินน้ำมัน มันเหนียว แล้วก็นุ่ม นะคะ อ่ะ ของครูป้อมได้แล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เด็กๆจะเอาไปคลึงก็ได้นะคะ เอาไปคลึง แต่ถ้าเด็กๆเอาไปคลึงกับโต๊ะจะทำให้โต๊ะสกปรกได้นะคะ เราต้องมีแผ่นรองค่ะลูก เราจะมีแผ่นรอง ถ้านักเรียนมาคลึงในห้องเนี่ย ครูป้อมจะแจกแผ่นรองให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่นนะคะ อ่า ครูก็คลึงคลึงคลึงไปเรื่อยๆ อ่ะ ของครูนิ่มแล้วค่ะ ของครูใช้ได้แล้ว อ่ะ วันนี้นะคะ ตัวแรกเลย สิ่งแรกเลยที่เราจะปั้น เด็กๆขา เด็กๆรู้จักเต่าไหมคะ เต่า เต่ามันเป็นยังไงเอ่ย เราก็แบ่งดินน้ำมันออกเป็นสองก้อน แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบ่งออกเป็นสองก้อนนะคะ แล้วก็คลึงให้มันเป็นกลมๆ คลึงให้มันเป็นกลมๆ หลังของเต่าจะนูนๆใช่ไหมคะ กระดองของเต่าจะนูนๆ อ่า แล้วก็วางปุ๊บ นี่ค่ะ คลึงไปเรื่อยๆ จับมาคลึงก็ได้ค่ะ เอ๊ะ เหมือนหรือยังเนาะ เหมือนหรือยังเนาะ นี่เลย อ่า ของครูป้อมได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกมาในรูปนี้นะ เราก็วางไว้ก่อน แล้วเราก็มาต่อแขนต่อขาให้มันค่ะ อ้าว เราก็แบ่งดินน้ำมันเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อแขนต่อขา ขาของเต่ามีกี่ข้างคะเด็กๆขา ขาของเต่ามีสี่ข้างค่ะ เก่งมากเลย อ่า เราก็ต่อขาให้เขาเลย ต่อขาให้เขานะคะ อ่า เด็กๆลองทำดูนะคะ ขามีสี่ข้าง อ่า ขาที่สองได้แล้ว ขาที่สาม ขาที่สาม แล้วก็ขาที่สี่ อ่า ครบแล้วนะคะ ขาสี่ข้าง ขามีสี่ข้าง เอ๊ะ ยังขาดอะไรอยู่นะ เต่ายังขาดอะไรเอ่ย ขาดหัว อ๋อ เต่าต้องมีหัวด้วย มีหัวของเต่า อืม อ่า หัวของเต่า ได้แล้ว ได้หัวแล้ว หัวปึ๊บ อ่า ได้หัวแล้วนะคะ เด็กๆคะ ได้หัวเต่าแล้วนะคะ อุ๊ย ยังขาดอะไรอยู่ หางเต่า ขาดหาง หาง หาง โอ้ย อาใส่หางให้เขาหน่อย หางเขาเล็กๆ อ้าว เสร็จแล้วค่ะ เต่านะคะ นักเรียนขานี่เลย แต่ว่า เอ๊ะ กระดองของมันเป็นยังไง กระดองของมันจะมีเส้นๆใช่ไหมคะ เราก็ใช้นิ้วของเราก็ได้ เล็บของเราก็ได้ กรีดกระดองไป หรือว่าเราจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ใช้ดินสอก็ได้นะลูกนะ ปึ๊บ อ่า นี่เลย นะคะ ครูป้อมใช้ นิ้วกรีดเลย เป็นลวดลายกระดองเต่านะคะ ปึ๊บ อืม เสร็จแล้วเต่าของครูป้อมเสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะ เต่าของครูป้อมเสร็จแล้วนะคะ อ่า เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ อ่า เด็กๆค่ะ เด็กๆลองปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเองนะคะ ลองปั้นดู แล้วส่งคลิปหรือส่งรูปการปั้นมาให้ครูป้อมดูด้วยนะคะ วันนี้ครูป้อมปั้นเต่าแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว ยากไหมคะลูก ไม่ยากนะคะ เด็กๆลองปั้นดูนะคะลูก การปั้นดินน้ำมันเนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงนะคะ อ่า วันนี้พี่เต่าและครูป้อมขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะมาปั้นให้ดูใหม่นะคะ ลูกวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ